นี่มันสวนสัตว์ใช่ไหม หรือเป็นร้านอิตาเลียน ฮะ อาหารไทยก็มี อาหารสุขภาพก็มา ปลุกแฟนไปกินพร้อมพ่อแม่ที่เซเฮคาเฟ่แอนด์คูซีน อยู่ที่สามพรานนครปฐม พาเดินเล่นไม่เบื่อไม่ว่าจะวัยไหน น้องหงส์ที่นี่คือตัวใหญ่มาก กางปีกโชว์1 เมตร กระต่ายจิ๋วก็มี ซื้ออาหารที่ร้านมาให้กันได้ ว่าไงน้องก็ตัวดำ หรือจะเป็นนกพันธุ์อื่นๆ คือมีเพียบเพิ่งเคยเห็นปากเต่าชัดๆก็วันนี้แหละ ดนตรีสดเริ่มตั้งแต่5โมงเย็น เริ่มกับแก้ว signature
แล้วไม่หวานมาก หอมกลิ่นเมลอน ข้างล่างจะเป็นสาคูอัญชันทุกคน
พ่อกิน salted caramel latte macchiato
หายง่วนเลย
แม่กินพีชโซดาบอกสดชื่นมาก พิซซ่าต้มยำนะทุกคน
แป้งบางเข้มข้นกลิ่นหอม
ชิ้นนี้จะเป็น smoked salmon เมลอน เมนูยืนหนึ่งต้องให้อันนี้ สลัดอะโวคาโดที่มีแพกุ้งอยู่ข้างใต้
โคตรพอดีอ่ะ
กรอบๆมันๆอร่อยอร่อย
ต่อมาที่ไม่ควรพลาดกับผ้าแซลมอนไข่กุ้ง แซลมอนให้มาจุกๆเลย สปาเกตตี้ครีมเห็ดทัฟเฟิล จานนี้แป๊บเดียวหมดเกลี้ยง
เห็ดเป็นเห็ดแล้วแบบเนื้อแบบครีมอะนวลมาก
ต่อมาเมี่ยงหอยนางรม อยากกินแต่ไม่ต้องทำเอง ราดน้ำจิ้มเข้าปากได้เลย เมนูที่พ่อ request ปลากระพงทอดน้ำปลา
อร่อยกรอบ
อร่อยสนุกทั้ง family อย่าลืมมาลองกันดูนะ